นิพนธ์เชิญฮะไม่เชิญเดี๋ยวผมให้รัฐมนตรีตอบนะฮะ1 นาทีฮะเชิญฮะ
ท่านประธานครับ ก่อนที่จะได้พูดเรื่องจังหวัดตากพอดีท่านสส ท่านมีเหตุเร่งด่วนที่พื้นที่นะครับอยากจะให้เร่งดำเนินการขอสัก นิดเดียวได้ไหมครับขอความกรุณา
เอางี้ท่านขอความช่วยเหลือเดี๋ยวให้มาพูดกับรัฐมนตรีข้างหลังนะฮะ เอาเรื่องในประเด็นดีกว่าเดี๋ยวให้ท่านมาพบรัฐมนตรีข้างหลังบัลลังก์เชิญฮะ เชิญครับเอาเชิญท่านนิพนธ์เชิญนะฮะ
ครับ ผมขออนุญาตท่านประธานพูดเกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดตากครับเพราะว่าคนจังหวัดตากก็จ่ายภาษีให้กับรัฐบาลเพื่อนำไปสู่งบกลางด้วย ผมมีสองเรื่องครับที่ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องค่อนข้างใกล้เคียงกับท่านสมบูรณ์ก็คือเรื่องแรกเรื่องเงินฌาปนกิจครับ เงินฌาปนกิจที่ทาง รัฐบาลควรจะจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่เสียชีวิต วันนี้ผมมาทวงเงินครับ สองครับ เรื่องของเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่
เดี๋ยวนะท่านนิพนธ์ท่านประสิทธิ์ผมอนุญาตเขา1 นาทีก็ยังไม่ถึง1 นาทีแค่30 วินาทีเองนั่งลงก่อนครับ ผมอนุญาตเขา1 นาทีท่านนั่งลงก่อนครับอดทนฟังนิดนึงเพื่อให้การประชุมเดินหน้าถ้าจะให้ประท้วงกันทั้งวันเนี่ยมันก็ได้นะครับแต่มันไม่ได้อะไรนะฮะเชิญครับ30 วินาที
เรื่องที่สองครับท่านประธานครับ เกษตรกรที่จังหวัดตาก ตั้งแต่ปี 2556 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับรอเงินน้ำท่วมครับ แล้วก็เงินที่เกิดวาตภัย จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ ผมแปรยติไว้เนี่ยเพื่อขอปรับลดเงิน 25% คำว่า 25% เนี่ยได้เหตุผลว่าทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปเยือนต่างประเทศเนี่ยใช้เงินมหาศาล ผมอยากจะปรับลดเพื่อให้ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ไม่ต้องไปต่างประเทศบ้างกลับมาดูแลเกษตรกรบ้างครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดตากอย่างเดียวภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ยังไม่
ครับครบ1 นาทีตามที่ท่านขอเชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ